เออ เออ ช้าไปป่ะลูก ผมครับเอ้า กวนหน่อยเทน เดอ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 ฟัง
แม่ดอกสโน บานเช้า
เอาใหม่ค่ะ หาแม่สโหนไม่เจอแม่สโหนอยู่ไหน
อ๋อ
แม่สโหนอยู่ไหนเป็นคนตาบอดหรือไง ฮะหาให้เจอโฟกัสไหนก็ได้
โฟกัสไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
จะแบบจะบอกคุณดูก็ได้แม่ดอกสโหนบานจะคนนี้ก็ได้หรือจะหันไปแม่ดอกสโหนก็ได้ตอนนี้หาไม่เจอ หรือแม่ดอกสโหนตัวเล็กมาก หรือตาบอดฮะ แม่ดอกสโหนคะหันช้าไปหรือเปล่าคะเพราะดอกสะเดาเข้าไม่ทันค่ะ
มอง
อ่ะถอยหลังไว้ฮะ
นับ นับ
พอหนูสะบัดผมเนี้ยหนูปล่อยตัวตามสบายก่อนแล้วหนูถึงจะเข้า อันนี้แม่ลายมันซ้ำ โฟกัส ความรู้สึกทางสายตาเทนอย่าปล่อยพลาดอย่าปล่อยพลาดนี่เนี่ย เออตื่นดื้อมองกัน
แม่ดอกสโน บานเช้า
พอดอกสะเดา
บานเย็น
บาน
ผู้หญิงอะไรแหมหน้าทะเลน
ฮะ ยะ
ก็อยากเป็นหน้าแบนกับเขาก่อนคงไม่งั้น
กับเขาก่อนทำไม
มองความสวยตลอดวัน
เออเออ เออ
เห็นความกากัน
เออไม่เป็นไรต่ออย่าบอกคนดูว่าผิด
จนรักไม่ลง
เขา งอเสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่ มันดังเสาธง
คงนึกว่าสวยดังหง
หงหรือไม่หงจะให้มันลอกสักแต่สักวัน
แม่ดอกกระถินละหอมกลิ่นระรวย
พอดอกพังพวยสวยใต้แล้วในคิ้วก็หน้าตาก็ดี
ก็มีหญิงมาไฟฝัน
คอนแทค
ละเมอทุกวันแอบรักฉันเขาแล้วไง
ร่างกาย
คืนรักคนครึ่งลิงคนตกสตริงลายใจ
แม้ปากเหมือนกันไกล
ไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโน บ้านนา หน้าตาเหมือนมวยคงนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
ผู้หญิงหน้าทะเลน
พ่อผู้ชายจอมกวน
โอเคนี่ไม่ดี พอไปข้างหลังแล้วไปยืนทำไมอะ มันมีดนตรีนี่น้องครับ
อ๋อบี
ใช่มีไม่ต้องเยอะได้แต่มันไม่ควร
ครับ เป็นคนนิ่ง
ใช่ไม่ควร ก่อนจะผู้หญิงหน้าทะเลนผู้ชายทำคนหนูเล่าอะไรคะ
ผู้หญิงหน้าทะเลนผู้ชายจอมกวน
เออร้องว่าอะไร
ไม่นอกสโนบานา
อย่ามาอยู่เย้านะพ่อเสดบานเย็น
เงานะพ่อสะเดาบานเย็น
ตอนนี้ครูอยากให้หนูเพิ่มลีลาของความเป็นเด็กผู้ชาย ใช่ไหมคะตอนนี้หนูมีลีลาผู้หญิงอย่างเดียวพี่ว่ามันชั้นเดียวสมมติหนูหนีเป็นผู้หญิงไปแต่ว่าอย่ามาอยู่เย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
อืม
มันถึงจะแก่นนะและนี่มันจะบอกว่าแม่ผู้หญิงจอมทะเลน ก็ผู้ชายเฮงซวยไง
อืมจอมควร
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะได้มัน มีกราฟของมันไม่นั้นหนูจะเป็น อันนี้อันเดียว เนี่ยจริงๆมันต้องซ่ามากอะ โอเคพี่ว่าลองไปเพิ่มลอง work ตรงนี้ดูมันจะสร้างเสน่ห์ให้หนูแล้วก็เชื่อแต่ตอนนี้มันมีบางหลายอันที่แตงโมแตงไทยสามารถสร้าง connect ทางสายตากลับมาให้อีกนะคะเดี๋ยวกลับไป ถ้าเกิดพี่วัดไม่ได้เจาะเนี่ยหนูซ้อมคิวกันแบบ ซ้อมคิวสายตา ไม่ต้องซ้อมคิวเต้น
ครับ
อย่ามาอยู่เย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
อืม
เพิ่มแบบเพิ่มดีกรีของความเป็นเด็กผู้ชาย ต่อสิคะแม่ผู้หญิงจอม
ผู้หญิงหน้าทะเลน
แค่นี้เหรอ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้เหรอเอาสิเดี๋ยว ต่อ
ผู้หญิงหน้าทะเลน
แต่ผู้ชายพ่อผู้ชายจอมกวน นึกออกปะ เสียงสูงก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรผู้ชายจอมกวนเนี่ย
อืม มันไม่ได้จริง
ต่อสิคะ มันต้องส่งว่าตอนนี้มันไม่ได้ส่งกันมากพอมันสามารถถ้าส่งกันมากพอมันจะพัฒนาขึ้นไปเป็นพีระมิดได้นะคะถ้าเราหวานเดียวมันเป็น depth เดียวแต่ถ้าเรามีทั้งหวานและซ่อนเปรี้ยวซ่อนแก่นจะดึงไม้หน้าสามมาก็ได้ นึกออกปะนั้นกราฟใน connect ของแต่ละ dance มันก็จะไม่เบาเหมือนกับตอนที่หนูไปหันหลังไปยืนรอเพื่ออะไรมันดูเป็นคิวมาก
ๆอืม
เขาสร้างโครงสร้างหนูก็ไป blend เอาสิ blend ว่า อ๋อนี่ยกที่สามผู้หญิงนำเว้ยตอนนี้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำไงให้ผู้ชายนำว่า footwork รอบก่อนหรือเปล่าจะทำท่าอะไรตอนนี้แตงโมไอ้แตงไทยจะทำท่าอะไรอ๋อแค่นี้เอง ได้หมดได้หมดป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครู
ค่ะ
เย็น
ระวังไหมนี่ ปิดก่อน เดี๋ยวเขาเปิดก่อน วาง ให้ส่งต่อแล้วกัน ครับ
เริ่ม